ซาร่าเป็นรองประธานบริหารบริษัทค้าปลีกเครื่องแต่งกายสุภาพสตรีระดับประเทศแห่งหนึ่ง เธอเป็นผู้บริหารทีมงานที่ต้องดูแลโปรเจกต์อยู่มากมายหลายโปรเจกต์มีทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็ก หรือที่เพิ่งเริ่มต้น ในการจัดการโปรเจกต์เหล่านี้ทั้งหมด ซาร่าและทีมงานของเธอใช้ Microsoft Project Online Solution ที่ใช้ระบบคลาวด์เป็นหลัก ซึ่งช่วยให้พวกเขาทำงานในโปรเจกต์ต่างๆ ร่วมกันได้ ช่วยให้ซาร่ามองเห็นภาพรวมและวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้นได้ จากการที่สามารถมองเห็นภาพงานที่สำคัญทุกงานได้ในคราวเดียวทำให้ซาร่าสามารถตัดสินใจเกี่ยวกับโปรเจกต์ของทีมได้อย่างยอดเยี่ยม เธอสามารถจัดลำดับความสำคัญของโปรเจกต์ได้ตามเงื่อนไขด้านกลยุทธ์และบุคลากรของบริษัทนั่นเอง เมื่อทุกอย่างเข้าที่เข้าทางแล้ว ซาร่าและทีมงานของเธอสามารถทำงานและสื่อสารกันได้จากเกือบทุกที่ ในแทบจะทุกอุปกรณ์พร้อมๆ กับติดตามเอกสาร หรือบุคคลอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องกับโปรเจกต์ของเธอได้ ในกรณีที่จำเป็นเธอและทีมงานสามารถสร้างรายงานที่ยืดหยุ่นและมีประสิทธิภาพเพื่อแจ้งข้อมูลล่าสุด ให้คนอื่นๆ ทราบได้ Project Online ให้พื้นที่แก่ซาร่าและทีมในการทำงานผ่านคลาวด์ที่จัดโดย Microsoft เพื่อทำได้ทุกอย่างทั้งจัดลำดับความสำคัญควบคุมดูแลและทำงานร่วมกันในโปรเจกต์ไม่ว่าจะมีขนาดใหญ่หรือเล็ก ซาร่าและทีมงานสามารถส่งมอบผลลัพธ์ทางธุรกิจได้ตามต้องการ Project Portfolio Management ในระบบคลาวด์